สวัสดีครับ มาพอกันแล้วครับกับครูกอบครับในช่องลุยสาน Channel ครับ อ่าเมื่อนี้สิพามา จี้เขานะครับจี้เขาสู่พี่น้องกินเนาะครับหนาหนาวหนาวสิเนาะครับเนาะ อ่าเฮาก็มาจี้เขานะครับ เขานี่เฮาเขาเอิ้นว่าใส่ข้าวเย็นนะครับ ใส่ข้าวเย็น อ่า เฮามากินข้าวจี้กันครับมื้อนี้ใส่ข้าวเย็นปั่นๆนะครับปั้นเป็นรูป นี่แหละทรงกลมแบนๆนี่แหละครับ นะครับบางคนอาจจะปั้นเป็นทรงกระบอกนะครับ อ่าแล้วแล้วแต่ผู้มักนะครับ นี่ เฮาสิย่างหรือปิ้งนะครับ ข้าวจี้นะครับภาษาอีสานเนาะข้าวจี้ นะครับข้าวจี้ข้าวย่างนะครับ อ่า นะครับเดี๋ยวก็สิได้ จี้ข้าวใส่ไข่นะครับพี่น้อง จี้ข้าวใส่ไข่ กับกะหลัง จี้ข้าวแล้วเหลืองๆนะครับนี่ พอเหลืองๆแล้วเราก็ไปชุบไข่นะครับ นะครับ อย่าให้มันไหม้หลายเด้อครับ เอาแบบพอเหลืองๆ พอเหลืองๆบัดนี้เราก็ชุบไข่ นะครับเราก็ชุบไข่เตรียมไว้ นะครับเตรียมไว้แล้วเราก็ เอามาย่างอีกเที่ยนึงนะครับ ที่เพิ่มรสชาติได้ดีนะครับเราก็เหยาะน้ำปลานะครับ เหยาะน้ำปลามา จักหน่อย นะครับบ่ให้มันเค็ม หลายนะครับ เดี๋ยวเราสิชุบไข่นะครับชุบไข่แล้วก็ เดี๋ยวให้ก้อนนี้สุกก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็สิไปชุบไข่นะครับ
เนาะงมหน้างมตาเนาะ
นะครับ ข้าวจี่แบบบ้านๆแบบอีสานอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ นะครับข้าวจี่ข้าวย่างนะครับเนาะ
บ่ใส่อันไข่เด้
อืม
ไปอยู่
ครับอ่าพอเฮาได้ข้าวจี่เหลืองๆแล้วนะครับ เฮากะ ชุบไข่เลย นะครับเฮาก็ทำการชุบไข่นะครับ
บ่ถามอีโบเว้ย
ชุบไข่
อีโบมันสิมาทางนี้มันสิมาหาพ่อมันเสีย
อ่า ชุบไข่ชุบไข่ให้ชุ่มนะครับ
อยู่เทิงพุ่นอยู่เทิงพุ่น
ชุบไข่ให้ชุ่มแล้วเฮาก็ไปย่างอีกรอบนึง
อยู่หน้าบ้าน
แล้วแต่เฮาสิมัก ไข่หนาไข่บางนะครับ อ่า โอเคครับ ชุบไข่แล้วเฮาก็นำไปย่างครับ
อยู่ตั้งแต่ยี่อันโบกับผัวไม่เหรออยู่หั่น
ชุบไข่แล้วเราก็นำไปย่าง
กินข้าวแล้วตินี่จังอันข้าวติดมือ
นี่แหละครับ
ข้าวหลาม อืม นั่นแหละติดมืออยู่
เดี๋ยวสิใหม่ครับพี่น้องครับ
ที่พ่อไปลูกเขา
พอแล้วพอแล้วย่า ตะกุกตะกักหน่อยหนึ่งครับ หวานหวาน
แซ่บบ่ว่าข้าวหลาม แซ่บตัวคนเฮ็ดแม่ โอ้ก็บ่ว่าอีหยังสุกจักเทื่อนะ โอ้
นี่นะครับ ข้าวจี่ฉบับอีสานอีสาน ลูกทุ่งลูกทุ่ง ข้าวใส่ไข่ครับพี่น้องครับ
เกี่ยวมึงหนาวบ่เกี่ยว
บ่หนาวจังได๋
อืมอย่างพอสมควรนะครับ ให้มันแห้งๆให้ไข่สุก
บักน้อยๆให้
นะครับ
สั่นให้เจ้าก็บ่เป็น
เอา ไอ้ มันแห้งๆนะครับให้ไข่มันสุกนะครับ จะบ่คาวครับจะบ่มีกลิ่นคาว ครับนี่แหละครับเฮาก็ได้แล้วนะครับอ่าข้าวจี่นะครับข้าวจี่ฉบับลูกอีสาน Channel เฮานี่แหละครับ นะครับพี่น้องก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามในครั้งนี้นะครับ อ่าอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์นำเนี่ยนะครับกดกับกดอ่ากดกระดิ่งให้นำเนี่ยนะครับ อ่าครับขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังใจให้ครับมื้อนี้ข้าวจี่ฉบับลูกอีสาน Channel นะครับ ก็ได้จบลงแล้วสวัสดีครับ